Bobby. com. โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Bobby. com อีกเช่นเคย โอเคครับ เราก็มาอยู่ในตัวแอปนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ES File Exporter นะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับ ตามชื่อคลิปเลยนะ ผมจะมาสอนลง mod Dream League Soccer 2021 นะครับ เป็นตัว Full Team Bayern Munich นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสอนเลยนะ ว่ามีวิธียังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆ กดไปที่ใต้คลิปของผมนะ ให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ APK ไฟล์ OBB แล้วก็ไฟล์ Data นะครับ ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ 3 ลิงก์นะ ให้เพื่อนๆ ดาวน์โหลดมาให้หมดเลยนะ จากนั้นจะมีแอปนะครับผม นี่จะมีลิงก์แอปนะ ES File Exporter นะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดมาเหมือนกัน ถ้าใครยังไม่มีนะสำหรับใครที่มีแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ตัวแอปได้เลย โอเค เมื่อเรากดเข้ามาที่ตัวแอปแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตรงนี้เลยครับผม ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมขาวๆนี่ฮะ นี่ที่ผมขีดไว้นะครับ โอเค ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นให้เรากดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะครับผมกดเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนหานะครับผม ให้เราเลื่อนหาดูนะปั๊บ เมื่อเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอนี่ครับ ไฟล์ที่ผมให้ดาวน์โหลดตอนแรกเลยนะครับ นี่ครับ จะมี 3 ไฟล์นะ โอเค ไฟล์แรกก็คือไฟล์นี้ครับผม เป็นไฟล์ APK นะครับ เป็นตัวสีเขียวๆนี่นะ จากนั้นไฟล์ที่ 2 ก็จะเป็นไฟล์ OBB นะครับ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ เป็นไฟล์สุดท้ายนะครับ ก็คือไฟล์ Data นะครับผม ทั้งหมดนี้จะเป็น 3 ไฟล์นะครับ ที่ผมให้ดาวน์โหลดมาตั้งแต่ตอนแรกนะ โอเค จากนั้นทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ให้เพื่อนๆกดตามผมเลยนะครับ ให้กดค้างไปที่ไฟล์ OBB นะครับ จิ้มค้างไว้เลย ปั๊บ เมื่อจิ้มค้างแล้วนะครับ แถบเมนูมันก็จะขึ้นมานะครับ สังเกตด้านล่างนะ ให้เรากดไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะ หรือว่ามันจะเขียนว่าเพิ่มเติมนะครับ ให้เรากดไป จากนั้นนะครับผม ให้เรากดที่แตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ไปที่นะ โอเค ให้เรากดแตกไฟล์ไปที่เลย จากนั้นกดตกลงได้เลยนะครับ กดตกลงไปครับ เขาก็จะทำการแตกไฟล์นะ รอนิดเดียวนะครับ รอแป๊บเดียว ปั๊บ จากนั้นนะครับผมก็จะมีไฟล์ OBB เด้งขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นเราจะเจอแฟ้มหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดค้างไปเลย กดค้างแล้วก็กดมาที่จุด 3 จุดเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเพิ่มเติมนะ กดไปครับผม จากนั้นนะครับให้เรากดไปที่ ย้ายไปที่ครับผม นี่ กดไปย้ายครับผม ย้ายไปที่ โอเค จากนั้นให้เราเลื่อนนะครับผม เลื่อนหาคำว่า Android นะครับผม นี่ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Android กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นมันจะขึ้นมาเป็น Data Media OBB นะครับ ให้เรากดที่ OBB นะ เนื่องจากเมื่อกี้เราย้ายไฟล์ OBB มานะ โอเค กดไปที่ OBB ครับปึ๊บ จากนั้นทำการตกลงนะครับผม กดตกลงไปเลย แค่นี้นะครับ แฟ้มมันก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าจะไปอยู่ที่ Android แล้วนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาทำไฟล์ Data เหมือนเดิมเลยนะครับ ขั้นตอนเหมือนกันเลย ให้เรากดค้างนะครับ จากนั้นมากดจุด 3 จุดนะครับ หรือว่าเพิ่มเติมนะ ปั๊บ จากนั้นนะครับให้กดแตกไฟล์ไปที่เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปครับผม จากนั้นกดตกลงได้เลย ปั๊บ ไปอย่างรวดเร็วครับผม โอเค ก็จะมาเด้งเหมือนเดิมเลยนะครับ เด้งไฟล์ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์ Data นะ ให้เรากดไป 1 ครั้งเหมือนเดิม ก็จะเจอแฟ้มเหมือนเดิมเลยนะครับผม นี่ ให้เรากดค้างได้เลยครับ จากนั้นมากดจุด 3 จุดตรงนี้นะครับ หรือว่าเพิ่มเติมนะโอเค แล้วเรากดไปที่ครับ ย้ายไปที่นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปย้ายไปที่ จากนั้นให้เราเลื่อนหาคำว่า Android เหมือนเดิมเลยนะครับ ปั๊บ โอเค เจอแล้วครับผม Android ตรงนี้ให้เรากดไป 1 ครั้งนะครับ จากนั้นเมื่อกี้เราย้ายไฟล์ Data มานะครับ ให้เรากดไปที่ Data 1 ครั้ง กดเข้าไปครับผม ปั๊บ จากนั้นให้เรากดตกลงได้เลยนะครับ โอเค กดตกลงไป โอเคครับ ไฟล์ตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าเราย้ายไปที่ Android เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ การติดตั้ง APK นะครับผม หรือว่าตัวมนุษย์ต่างดาวเขียวๆนี่นะ <laughs> โอเค เครื่องอื่นอาจจะเป็นรูปอะไรต่างๆนะ แต่เครื่องผมเป็นแบบนี้นะ <laughs> บางเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมอย่างงงนะ ให้สังเกตคำว่ามันจะมีคำว่า Dream League 2021 Mod นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับ ให้อ่านตรงนี้นะ ถ้ารูปไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ให้เรากดไป 1 ครั้งนะครับ จากนั้นให้เรากดติดตั้งได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ครับผมกดติดตั้ง ปั๊บโอเคจากนั้นรอสักครู่นะครับ โอเค มาจุดนี้แล้วนะครับให้เรากดติดตั้งได้เลยนะครับ กดติดตั้งไปครับผม รอติดตั้งสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับตัวนี้เป็น mod บาเยิร์นนะครับผม เป็นล่าสุดเลยนะที่ผมหามาได้นะครับผม โอเคจากนั้นนะครับให้เรากดเสร็จสิ้นนะครับ ปั๊บ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเล่นลื่นหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กดการแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่อง Bobby .com นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่เกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าจอที่แดงกล่ำแบบนี้นะครับผม <laughs> โอเคนี่ก็คือ Mod Dream League 2021 นะครับเป็น full team บาเยิร์นมิวนิกนี่ครับ แฟนๆบาเยิร์นนะครับน่าจะชอบใจสิ่งนี้แน่นอนนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ทีมนะ ว่าทีมตัวผู้เล่นครบหรือเปล่านะครับเป็นตัว บาเยิร์นหรือเปล่านะครับนี่โอเค ก็มีเลวานดอฟสกี้นะครับที่ผมรู้จักนะครับแล้วก็มี มาริเอลนอยเออร์นะโอ้โห แต่ ตัว mod ตัวนี้น่าจะเป็น Dream League 2028 เอ้ย 2018 นะขออภัยครับผม แม่ไป 2028 เลยนะฮะ <laughs> โอเค mod ตัวนี้น่าจะเป็น เขาทำมาจาก Dream League 2018 นะครับเพราะว่าดูหน้านักเตะนะครับยังไม่เหมือนนะดูจากนอยเออร์นะครับ นะ ก็ตัวนี้นะครับก็ จะ เป็นตำหนิแค่ตรงนี้นะเพราะว่าเป็นภาคเก่านะครับหน้านักเตะก็อาจจะ ยังไม่เหมือนนะครับมีลอยซาเน่นะครับนี่ครับย้ายมาจากซิตี้นะครับนี่คือล่าสุดเลยนะครับผม นี่คือล่าสุดจริงๆนะครับเพราะว่ามีเลรอยซาเน่นะครับย้ายไปจากซิตี้นะครับผม ฤดูกาลล่าสุดนี้นะครับผมเพิ่งย้ายเลยนะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนักเตะนะ ก็มาดูนักเตะขายกันบ้างนะว่ามีใครนะครับอ๋อ โอเคนี่ครับมี เดี๋ยวเราลองซื้อนะครับ ซื้อซาร่ามานะครับผมลองซื้อซาร่านะครับเงินไม่จำกัดเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ โอเคนี่ครับ ดูครับชุดโลโก้นะครับ ใหม่หมดเลยนะครับผมนะ เป็นฤดูกาลล่าสุดนะครับผมฤดูกาล 2020-2021 นะครับ เงินไม่จำกัดนะครับ16 ล้านนะครับผม โอเค นี่ครับมาดูที่ทีมกันบ้างนะครับ โอเคโลโก้ทีมทุกตัวนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับผมถือว่าเก็บรายละเอียดมาได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมนะสำหรับ mod ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม โอเคตัวนี้อาจจะอยู่ลีกต่ำๆอยู่นะครับผมเพราะว่ายังไม่เจอทีมใหญ่ๆเลยนะ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเรา ตัวนี้คืออะไร ชุดนะครับผมมาดูชุดกันบ้างนะครับ นี่ครับชุดตัวนี้คือชุดเหย้านะครับไปดูชุดเยือนครับนี่ครับชุดเยือน ดูครับสวยนะครับผมถือว่าชอบเลยนะโอ้โห ดีเลยนะครับผมนี่ ชอบนะครับผมสีสวยเลยนะครับโอ้โหชุดผู้รักษาประตูสีชมพู สวยมากนะครับผมชอบโอ้โหสีเขียวแสบตาดีจริงๆนี่ครับผม ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรา ไปเล่นให้ดูนะครับผมนะเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูสักแมตช์หนึ่งนะครับเพื่อจะ ไปดูตัวในเกมด้วยนะครับว่าแหลกไหมมีกระตุกไหมนะครับผม โอเคก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอ ไลค์ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้หา mod ดีๆ mod สนุกๆนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันนะครับ โอเคเดี๋ยวกดไปเริ่มนะครับผมกด play ไปเลย มาดูกันนะครับในเกมว่าจะกระตุกหรือเปล่านะ โอเคครับผมโอ้โห สวยมากครับ ตอนนี้มาอยู่นี่ อะไรก็ไม่รู้นะครับสนาม อาริอันอารีนานะครับผมนี่โอ้ภาพ smooth มากนะครับนี่ฮะ ตัวนักเตะเต็มร้อยหมดเลยนะครับผม ไม่ต้องอัพเพิ่มอะไรทั้งนั้นนะครับนอกจากเราจะไปซื้อตัวอื่นมานะครับก็ต้องอัพนะครับผม โอเคสุดยอด ถือว่าเอาเรื่องเลยนะภาพแบบนิ่งมากโอ้โหปุ่มก็น่าบังคับมากครับผมโอ้โหเนี่ย น่าเล่นนะครับ นี่ครับลื่นเลยนะลื่นเลยโอ้โหนักเตะก็วิ่งเร็วมากเพราะว่า อัพมาเต็มหมดแล้วนะโอ้โหแบบวิ่งจิ๊ดจ๊าดมากนะทุกคน โอ้โหนี่ครับ แฟนๆบาเยิร์นนะครับน่าจะชอบนะครับผม ไปเล่นขำๆนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผม เล่นสนุกสนุกกันนะครับ โอเคผมก็จะพยายามหานะครับ mod ดีๆนะครับ mod สนุกๆมาให้ท่านผู้ชม นะครับขอแค่ขอมานะครับผมอยากให้ผมหาทีมอะไรมาเล่นนะครับ มาสอนนะครับก็ต้อง คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับผมนะ จะได้ไม่เหงาด้วยนะครับผม <laughs> แค่ได้อ่านคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับผมก็ มีความสุขแล้วนะบางคนอาจจะด่าด้วยซ้ำไป <laughs> โอเคจังหวะนี้มงโอ้โหบางคนด่าผมก็ อ่านไปก็ยิ้มไปนะ <laughs> ผมอาจจะแบบผิดพลาดเยอะนะครับ ก็ต้องแนะนำกันได้นะครับผมนะ โอเคประมาณนี้นะครับผมนักเตะเดี๋ยวผมยิงประตูสักหนึ่งประตูให้ดูก่อนนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนี้นะ เพราะว่าคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นการสอนนะ โอเค บางคนบอกว่าผมพูดมากไปนะครับ ผมก็ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นการสร้างสีสันนะครับ อาจจะทำให้ทุกคนเบื่อได้นะ <laughs> ก็ entertain นะครับผมนะ ตัวจริงนี่ผมไม่พูดเลยนะทุกคน โอเค จังหวะนี้ยังไงเลวานดอฟสกี้โอ้โห จังหวะนี้ต้องแย่งก่อนแล้วครับ โคแมนโคแมนโคมองโคแมน อ่านผิดไหมเนี่ย <laughs> โอเค จังหวะนี้แล้วจังหวะนี้ให้เลวานดอฟสกี้จะจ่อยิงเรียบร้อยครับผม โอ้โห1-0ครับจากเลวานดอฟสกี้ แม่จังหวะนี้ครับโอ้โหต้องชมเลยครับ เป็นจังหวะที่ โคมองนะครับเลี้ยงจี้เข้ามาทางริมเส้นแล้ว จ่ายให้โอ้โหเรียบร้อยครับแม่ยิงหน้ากรอบเขตโทษนะฮะ ถือว่าระยะเผาขนนะครับผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟเลยจังหวะนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ mod ตัว บาเยิร์นนะครับผมเป็น mod ดรีมลีก 2021 นะครับ ก็เป็นฤดูกาลล่าสุดนะครับ นักเตะครบนะครับผมไม่ต้องสืบนะ ว่าแต่มันซูมเข้าซูมออกไม่ได้เหรอครับเนี่ย โอ้โหท่านผู้ชม นะครับ ซูมได้นี่หว่าโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูชุดนะ ดูชุดนักเตะดูชุดนักเตะสักหน่อยนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยนะสวยนะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม โอเคประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชม ก็นะครับผมถ้าอยากให้ผมนะครับหา mod ทีมไหนมาอีกนะครับก็ต้อง ให้ทุกคนนะครับผมคอมเมนต์มาบอกผมนะผมก็จะพยายามหามาให้จนได้นะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆและก็มีสาระแบบนี้ต่อๆไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ